สุขีหมั่นเสมอมันเครือใหม่พี่น้อง ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อ สุขสบายในยามมื้อเช้า ก็เช้าแหล้วนะ ตะเว็นหั้นก็ขึ้น อ่า ตะเว็นหั้นก็ขึ้น คือแต่เหิง ปลูกพอได้เก็บกิน
อืม
ส่ำนี้ก็กินบ่ไหวแล้วนะ
ปลูกก็ได้เก็บกินนะครอบครัวนะ
แม่ผักกาดน่ะคือบ่เก็บให้เขาแหน่
เรื่องอะไร
ไผก็มีสวนเบิดบ่ หึ
เรื่องอะไรเขาอีบ้าเขาอยากเขาก็เก็บเอาอยู่ แตงว่านมันก็มาเก็บเอา
มันเก็บไว้อยู่สวนลุ่ม
อืมเผื่ออีเอิญนำ ก็ไปเจาะปุ๊บ อืม
บรรณาการเขามีผักอยู่แล้วแม่นบ่ แม่
โอ้ยจะนี่ครับ
อืม
อืม
ไผอยากกินผักกาดมาเก็บเอาเด้อพี่น้อง เพื่อนใกล้ชิดมิตรสหาย เนาะ เมาะเสียงบึ้มบึ้มมื้อคืนนี้น่ะอิหยัง
ฟ้า
หึ
ฟ้า
เราว่าอยู่
มึงบอกว่าพี่หรอก
เราบ่ได้ว่าผีหลอก เราว่าแมวเข้ามา
ปลาโขตัวเดียวติดอยู่หน้าบ้านในทาง
โอ้
เอาไป
มันใหญ่แท้บ่เดี๋ยวนี้
จำได้ฮะ
เอ้า บรรยากาศยามเช้าเช้าพี่น้องเอ้ย เย็นเย็นหน่อย บ่แม่นหน่อย ก็เติบหนึ่งอยู่
อืมจักเกียงยังอีแม่เอ้ย ทางในก็ว่าทางใน
ย้านทางในนะ
ดึมทับดึมทับ โอ้
เจ้าค้างใส่หยังไว้แหมมันคือดังแท้
ทาง
เสียงปลา เสียงปลาข่อใหญ่พี่น้อง ดิ้นอยู่เบิดคืน
ทางจะทางแล้วเอากระตุกอัดมาเลย
จนสะเดิด
ดังอยู่ทุกทุกอยู่ ลวก
ผักชี
ลวกผักอันนั้นนะผักกาดแต่เดียวนี่
ผักชีลาว
ลวกผักกาดมาลวก
ผักกาดหิน
ให้อยู่จ้ะ
ไก่มันออกลูกแล้วนะคอกเนาะ
คอกใดออกจากโตเลย
หาโต
กล้วยซะก่อน
ยังบ่ทันออกเบิด
เดี๋ยวเอาจ้ะ
เราเก็บเบาะมันออก ผักสวยๆพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้วล่ะ กินบ่ไหว
ซ้ำนี่พอดีกิน มันถ้ามันแก่แล้วมันกินที่ซ้ำนี่ย้อนออกให้มันห่างพี่น้องเอ้ยมันถี่มาเล่าพระเพิ่นมาซองมาตะบิดนั่นละเมื่อเมื่อได้สามมื้อมาใหม่มาสุดได้ก็ลกให้สุดนั่นก็ยังบ่บาง
อืม มา มารอบมารอบแรกนะมาเล่นซื่อๆ
แม่น้องมิ้นมา เออลงมาลิ้น
อืม มาเดือนที่สองนะมาเอาอัน
มาลิ้นแล้วเลยว่ามาเห็น
มาเอาตาข่ายนี่เด้
มาเห็นเห็นน้องเห็นแม่ปลูกผักมีผักมีหยังหลุดที่เมื่อปลูกผักหาเอาผักในผักได้มักคุงมักหยังแม่แต่งไว้ให้สิเอาเมื่อปลูกเมื่อบัดไปซื้อตะนางบัดบ่ได้มันบ่มีนะเป็นจิโน่นั่น
บ่มีขาย
หลุดเลยสั่งให้น้องซื้อมาให้แต่ปากซองน้องซื้อลงมาไว้ให้แล้วลงมาเอา <coughs> มาเธอได้ลกให้เธอนั่นก็ยังบ่บางแม่น้องมิ้นนี่ก็มากูมือก็ลกให้กูมือมื้อวานนี่ก็ลกให้ทงหนึ่งทั้งผักกาดผักซี่หอมป้อมันก็ยังบ่ได้บางนี่มันถี่มันหนาลกออกให้มันบาง
หือ จะมาแต่ไส หือ <laughs> ผู้เจ้าแล้วมาโทษกูว่าเฮ็ดนกเพิ่นเสีย เอามาให้เองเด้อว่าซั่น สองพัน ไผบอกโตเฮ็ดนกเองเสียว่าซั่น หือ แท้มันบ่ได้ไปนำเรา หากะบินมาพี่น้อง มื้อนี้มาสวยเติบ เราก็แปลกอยู่ว่า เออ ตื่นมาคือบ่เห็นมัน <coughs> จะมาแต่ใส่เอียง ขึ้นมาบาทนี่ เออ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  โอ้ย เอา ดูนะ ดู ดูเอาไว้ ดูมัน น่าสิมาหาว่ากูเห็นนกสุเสีย มั่ว สไลด์ทอนนะ สไลด์บักแพด มันเรื่องเรียงกันนี่มะ มึงไม่เกี่ยว ไม่ จะมาเสือกอะไรล่ะ
อย่าเข้าไปใกล้ลูก
อืม
ไม่มีชื่อเรา
น้องแทนมานี่ลูก
เออมีชื่อบักแทนเดินไปลูก
มากอกกูฮีดนะ
งานสิไปเอาเงินค่าดอกบ่ลูก ไปมื้อเช้านี่นะ บินขึ้นไปหา สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
อ่า
ก่อน สบายดีก่อน มาไว้
สวัสดีป่าลุง
ไอ้ไม้บ่ได้ไปโรงเรียนแต่มื้อเนี่ย
สบายดีป่าลุงก่อน
ฮะ เอออันนี้สุดที่กูซื้อมื้อนั้นนะ
อืม
มายืมมึงดูไหม ไหม มายืนมากอกกูสิฮีดจังหน่อยนี่ อย่ามา เออกลัวมันตัวน้อย พอดีเลยเนาะ หยุด หยุดนะ
สบายดีป่าลุงนะแม่ลูก มาไว้
ใส่ทอนนะเอิญมาดู
สวัสดีป่าลุง
ทอน
อักลิงเอ
อีทอน มึงลงมานี่ดูมึงจมมนยังนาเทียงน่ะ
หืม
หืม
นี่นี่อ่ะอ่ะตบมือลาย
ทุญ่าบัดนี้ทุญ่า ทุญ่า มาไว้ ทุญ่า
กะลิงกะลิงกิ้งปุบกะลิง
สบายดีป่าลุง
ทอนมาเอาเงินทอน
สบายดีป่าลุง หืมหืม
ใส่กระเป๋าเงินกูจะใส่ปะ ออกให้ก่อนดอก ค่าทำนมทั้งเนียมกูกูเสียให้เองดอก
อืม
สอได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก้าสิบบาท
ขอบคุณครับปูฮีบ
จากคุณเอื้อย
เย้
ทางศรีสะเกษคือเก่าหั้นแหละผู้เก่านะพี่มาพี่
อ้าวบักแทน
มาแม่สู่สามพ่อแม่ลูกเร็วๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอา
อุ้มเอามาแทนนะป้าโลดแคทโยนโลด
กูไม่ได้เงินนะ
<laughs>
ฉันไม่ได้เงินนะ
เอา <laughs> เดี๋ยวกูตบเลยค่ะเจ้าวะจับก่อนดู
ว่าเล่นซื่อๆดอกพี่น้อง
อืม จะรับภาษีด้ามาอีกบ่
อืม
เออเจ้าน้อยภาษีด้ามาเขามาอีกว่าเล่นซื่อๆ
นาง นางคงอยากได้มากภาษีวะ
อืม
เอาไปกู มอบไหมครับมึงนะเป็นคนมอบ ที่มอบเออ
นี่ค่ะเงินฉันให้พวกเธอ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> รับหน้าที่แทน
ที่พาเงินมาให้ แม่น้องแทนกับน้องแทนพ่อน้องแทน
ซื้อนมให้น้องแทน
เมื่อวานนี่ก็ขึ้นไปซื้อแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ก็
นั่นแหละเอื้อยที่ฝากมาให้มือก่อนนั่นแหละที่ให้มึงสองพันนะ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
ทางศรีสะเกษ
ที่เมตตาครอบครัวแม่น้องแทน ถือเอาลูกสิจิ
อ้ายสุขาด
ให้ถือเอา
เอามาให้อา
สุไปเกี่ยวข่าวนะอาทิตย์หนึ่งซึ่งยังไม่ได้ได้เด้อสิบอก สิมาให้ลูกจีขาด
เอามาให้อาลูกเอาให้ดูแพทเอามาให้อาลูก เอามาให้อา เอามาให้อา
อืมมันแพงอ่ะเอ้า
เอามาให้อานะแม่ลูก
มีการหล่อยนะซู
อาไปซื้อรถให้บักฮัมนี่มะเอามาให้อา เอามา
บอกให้
อ้าว
คันไก่อีพอดเอาหายเลยได้
มาแม่ขอมา
อืม
แม่เอาไว้เนาะ
คันพ่อใหญ่มันน่ะมันยืนหายลูก
เออขอบคุณพี่หลายๆครับที่เมตตาลูกหลาน
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ฝากมาให้แม่น้องแทนสามพันก็ขอให้ได้สามพันล้านเด
แน้
อพี่น้องเด้อ
่ แน่
ล้านหยัง
ล้านบาท
อืมเขาเรียกว่าล้านกีบ สามพันล้านกีบก็ได้หลายเติบเด้
เอาไหม
ไหม
เยี่ยมมึงหยา
อันอยากกินอยู่เพอน่ะ
ฮะ
อิ่มแมงกูว่าแล้วกูจัดให้ปานนั่นนะกูบอกว่ามัน <laughs> กูบอกว่ามันต้องอิ่มแบบ จุใจไปเลยนะ อืม
อืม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 
<coughs> ขอบคุณหลายๆเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่ ทางศรีสะเกษแล้วก็เบิดสุผู้สุคนที่เคย เมตตากรุณาเอา
ยัง
ลูกหลานเราเบิดสุผู้สุคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ส่ำนี่แหละสิมื้อหากินข้าว
อีหยังอีหยังก็สิเมื่อบ่ลูก